สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนเขียนโปรแกรม Assembly ของ M C S ห้าสิบเอ็ด ครับผม โปรแกรมก็สามารถ สร้างได้ด้วย Notepad ธรรมดาครับผม โปรแกรม Notepad ที่อยู่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ เปิดขึ้นมาแล้วก็ตั้งชื่อตามต้องการครับ ก็ตรงชื่อนี้จะไม่เกิน แปด ตัวครับผม ส่วนประกอบของโปรแกรมก็จะมี org ศูนย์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  H ก็คือตำแหน่งเริ่มต้นของโปรแกรมครับผม อันนี้เป็นส่วนของโปรแกรม ส่วน end นี่คือการจบโปรแกรมครับผม ไอ ซี ที่จะใช้นะครับ จะเป็น ไอ ซี สี่สิบ ขาครับ ขาดิสครับผม
ก็สามารถทำป้ายได้ป้ายตัวเลขได้เกือบทุกแบบครับผม สามารถดูตัวอย่างงานป้ายตัวเลขเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็มออโตบอท ดอท คอม ครับผม